หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แผนสังหาร KGB ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สามสิบสาม เกือบสองทุ่มคืนนั้นสายลับรายงานมาว่าขณะนี้ดีวานอฟสกี้กำลังอยู่ในบาร์เวียงทองเขามากับผู้หญิงยวนอีหนูคนที่สามปล่อยให้คนขับรถรออยู่ในรถคนเดียวหน้าบาร์ จ่าดาวเหนืออ่านข่าวรายงานนั้นหลายเที่ยวหลายตลบกำลังวางแผนอยู่ว่าจะใช้โอกาสความมืดในบาร์ขณะมันอยู่กับหญิงสาวตามลำพังได้อย่างไร พี่ สังหารไอ้คนขับรถมาแล้วให้ผมปลอมตัวเป็นคนขับแทนก็ได้ จ่าดาวเหนือหันมาทางไอ้พลแล้วยิ้มด้วยความชอบใจ โถ่ไอ้เปรตแนวความคิดก็พอฟังได้อยู่หรอกนะแต่ที่มึงบอกว่าจะปลอมเป็นแกวอ่ะกูว่าไม่ไหวว่ะดั้งมึงหักไปหน่อยตาโตไปนิดตัวเสือกดำอีกด้วยแกวประเทศไหนวะ หลายคนเลยหัวเราะบ้างไอ้ชายกระแสเข้ามาหาทันทีเมื่อมีแผนการจะเสนอแนะบ้างพี่งั้นพี่ก็หาแกวสักคนปลอมแทนสิเราสังหารไอ้คนขับรถคนเดิมให้เท่านี้ก็หมดเรื่อง รถจอดหน้าบาร์คนเยอะแยะมึงจะสังหารเก็บเงียบไอ้คนขับรถมันได้ยังไง เรื่องจิบจอยผมเองพี่ผมก็เข้าไปในบาร์แล้วหาทางให้บอยออกมาเรียกไอ้คนขับรถบอกว่าเลขาทูตได้เข้าไปหาข้างในซะก็สิ้นเรื่อง แผนการเข้าล็อกอีกครั้งเรื่องนี้ไม่น่าจะยากจ่าดาวเหนือสั่งการทันทีซึ่งเรื่องนี้ไม่พ้นจะต้องอาศัยสายลับสาวอีกครั้งให้จัดหาคนตามต้องการให้และปรับแผนอีกนิดหน่อยงานในบาร์มอบให้จ่ายุทธพงศ์กับไอ้ชาติรับไปสำหรับนอกบาร์ให้ไอ้นิดไอ้เปียกไอ้วิทย์ไอ้พลสี่คนเป็นตัวเสริมหากสองคนในบาร์พลาด สั่งการมอบหมายเสร็จไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจ่าดาวเหนือกับสาวสายลับผู้ไม่ยอมรับศักดินาเชื้อพระวงศ์ก็มาปรากฏกายขึ้นเงียบๆในบาร์เดียวกันกับดีวานอฟ อาการควงคู่เข้ามานั้นไม่แปลกหรือแตกต่างไปจากหนุ่มสาวคู่อื่นจึงไม่เป็นจุดเด่นไม่เป็นเป้าสายตาแก่ผู้พบเห็น ในคลับชั้นสูงเกรด เอ สำหรับคนมีเงินมีรสนิยมโดยเฉพาะที่นั่งต่างๆได้รับการออกแบบและถูกจัดวางจนมองไม่เห็นซึ่งกันและกันทั้งนี้เพื่อเป็นการสนองตัณหาคนเที่ยวนั่นเอง เลือกได้มุมมืดโซฟามืดๆพยายามสอดสายสายตาฝ่าความมืดเข้าไปในฟลอร์เพื่อค้นหาเป้าหมายว่ากำลังสโลซบอยู่หรือไม่ โน่นไงดีวานอฟกับสาวยวนริมฟลอร์ด้านในโน้นเห็นไหม สายลับสาวเห็นแล้วตามคำบอกมองตามชายคนรักไปบ้างว่าขณะนี้เขากำลังหามุมสังหารไอ้คนขับรถอยู่ณมุมหนึ่งมุมใดในบาร์แห่งนี้จะมีหรือไม่ถ้าจำไม่ผิดว่าคนยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำนั่นก็คือจ่ายุทธพงศ์และเขาไปสำรวจพื้นที่สังหารในนั้นและแผนก็กำลังเริ่มเดินด้วย บอยคนหนึ่งรับรางวัลจากมือเขาแล้วโค้งจากไปอย่างมีมารยาทนั่นคือการจ้างวานนั่นเองยิ้มเครียดเกิดขึ้นเหนือมุมปากอีกครั้งเมื่อนาทีหลั่งเลือดกำลังจะมาถึงบอยคนเดิมเดินนำแก้วคนขับรถเข้ามาในบาร์แล้วเดินดิ่งไปยังห้องน้ำชายโดยไม่มีการแวะที่ไหนทั้งสิ้น ขอให้ท่านเลขาทูตอยู่ที่นี่ก่อนสหายตอนนี้ท่านอยู่ในห้องน้ำ จ่ายุทธพงศ์รับหน้าที่ต่อจากบ่อยเมื่อเห็นว่ายังสังหารไอ้คนขับรถเดี๋ยวนี้ไม่ได้เพราะมีคนอื่นอยู่ในห้องน้ำนั้นด้วยคนขับรถออกจะเป็นงงเล็กน้อยคิดไม่ออกว่ารู้จักกับผู้ชายลาวคนนี้มาก่อนหรือไม่แต่เมื่อไม่มีทางเลือกก็ต้องรอตามคำสั่งเขาไปก่อน ชายที่มาฉี่คนนั้นออกไปแล้วในห้องน้ำจึงเหลือเพียงจ่ายุทธพงศ์กับไอ้คนขับรถเพียงสองต่อสองมือสังหารไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแม้ว่าเหยื่อสังหารจะกำลังหันหน้าเผชิญอยู่ก็ตามมือขวาลงเข้าไปในชายเสื้อด้านหลังกำโบวี่กระชับเหลือบสายตามองหน้าไอ้แก้วก่อนเป็นครั้งสุดท้ายพลันเสี้ยววินาทีนั้นโบวี่ที่คมจนโกนขนหน้าแข้งได้ก็พุ่งปักเข้าลิ้นปี่ไอ้แก้วอย่างแม่นยำรุนแรงครั้งเดียวมิดด้ามออกแรงที่ข้อมือตวัดปลายมีดให้หมุนคว้านภายในมือซ้ายอ้อมหลังเหยื่อสังหารช่วยรับแรงดันใบมีดพร้อมกับรองรับไม่ให้มันล้มด้วยเทคนิคการใช้มีดสังหารแบบนี้เหยื่อสังหารจะขาดใจตายในทันทีโดยไม่มีเสียงร้องแม้แต่น้อยมือขวายังกดใบมีดแน่นไว้เพื่อปิดปากแผลกันเลือดทะลักออกแรงลากร่างไร้วิญญาณเข้าไปในห้องน้ำสำหรับถ่ายหนักปิดประตูใส่ก่อนแล้วลอกคราบเอาเสื้อกับกางเกงของมันออกมาใบมีดยังปักคาอกไว้อย่างนั้นเพื่อปิดทางเลือดซึ่งเท่ากับเป็นของแลกเปลี่ยนกับเสื้อผ้ามันนั่นแหละแบบนี้ถือว่านักล่ารับจ้างไม่ได้เอาเปรียบเลยจนนิดเดียว สังหารแล้วศพอยู่ในส้วม จ่ายุทธพงศ์กดสัญญาณด้าดิดดิดดาจากวิทยุในอกเสื้อรายงานให้หัวหน้าทีมทราบเราเลยไปดำเนินการเรื่องปลอมตัวคนขับรถให้ท่านเลขาทูตต่อไป เรียบร้อยไหมคะไอ้เรียบร้อยจ้ะตอนนี้ศพอยู่ในห้องน้ำยุทธพงศ์กำลังจัดการเรื่องงานขั้นต่อไปอยู่ไอ้ไอ้ต้องหาทางดึงดิวานอฟให้กลับไปขึ้นรถก่อนที่เรื่องศพจะแดงขึ้นมานะคะถ้าดิวานอฟรู้ว่าคนขับรถของมันตายมันจะไม่ขึ้นรถเราก็ต้องรู้ด้วยว่าคนขับรถคนนั้นเป็นตัวปลอม จ่าดาวเหนือกุมมือสาวสายลับแล้วบีบเบาๆแสดงความรู้สึกขอบคุณสำหรับไอเดียนี้อีกไม่เกินชั่วโมงเรื่องนี้จะต้องถูกเปิดเผยห้องน้ำปิดนานเกินไปจนบ่อยสงสัยหรือเลือดอาจทะลักไหลล้นจนนองท่วมพื้นหรือแขกอื่นเข้าไปเห็นบุคคลผู้ที่จะต้องมาเป็นอันดับแรกก็คือตำรวจบาร์จะต้องเปิดไฟและปิดกิจการในคืนนี้ทันทีที่ไฟสว่างนักล่ารับจ้างกับ KGB ใหญ่จะต้องได้เผชิญหน้ากันทั้งนี้ไม่แน่ใจนักว่าที่ป้อม เอ็ม พี หน้าค่ายกิโลเมตรที่สิบหกบ่ายวันนี้นั้นดิวานอฟจะจำลาวกาดปลอมกับพันตรีทหารอเมริกันในเครื่องแบบได้หรือไม่ ว่าแล้วก็กดสัญญาณด้าดิดดิดดาสั่งการทันที หยุดให้คนขับปลอมมาชวนเป้าหมายกลับไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย จ่ายุทธพงศ์ถอดรหัสด้วยการคิดในใจก็ได้เพราะเป็นรหัสง่ายๆพื้นๆแม้ไม่เข้าใจว่าหัวหน้าทีมมีแผนอย่างไรก็ต้องทำไปก่อนเรื่องรายละเอียดว่ากันทีหลังหรือไม่ก็อาจจะเห็นเองตอนทำงานสำเร็จหน้าที่ของจ่ายุทธพงศ์ตอนนี้ก็คือจะใช้ลูกไม้ไหนลากตัวดิวานอฟให้ออกจากบาร์กลับไปขึ้นรถได้ปัญหาของเกมสังหารนี้อยู่ตรงจุดนี้เองเชื่อว่าถ้าสามารถนำเป้าหมายขึ้นไปนั่งบนรถได้เสียแล้วเกมคงจบ มันสมองระดับนักล่าอาชีพนั้นไม่อับจนง่ายๆเมื่อนึกถึงบ่อยคนเดิมขึ้นมาได้ ไอ้น้อง นี่กูเป็นคนคุ้มกันเลขาทูตรัสเซียคนที่กำลังนั่งกอดสาวยวนอยู่ในโต๊ะมุมโน้นน่ะมึงเป็นบ่อยบาร์เนี้ยดีแล้วมึงช่วยไปบอกแกทีว่ามีเรื่องด่วนจากวิทยุในรถคนขับสั่งให้มาบอกแทนเพราะเขาต้องเฝ้ารถเอามึงเอาค่าแรงไปห้าร้อยกีบรางวัลสำหรับมึง ยินดีครับไอ้มึงต้องบอกด้วยนะว่าคนขับรถนะมึงคนขับรถให้มาบอกไม่ใช่กูกูเป็นคนคุ้มกัน บอยโค้งสุดตัวอีกครั้งหลังจากได้รับการกำชับอย่างดีจนเป็นที่เข้าใจแล้วเราเดินฝ่าความสลัวลางๆของแสงไฟในบาร์ตรงดิ่งไปยังมุมตามสั่ง เมื่อมองเห็นมันก้มหัวพูดกับท่านเลขาทูตอย่างนอบน้อมตามมารยาทดีวานอฟก้มๆเงยๆพยายามเงี่ยหูฟังภาษาลาวกระทั่งสาวที่มาด้วยแปลให้ฟังจึงรู้เรื่องหยิบเงินในกระเป๋าจ่ายค่าเครื่องดื่มแบบไม่ต้องทอนไอ้บอยเลยโชคสองต่อเดินตามหลังแขก วี ไอ พี ระดับสูงมาส่งยังประตูทางเข้าจนเป็นที่เรียบร้อยต่อไปจะเป็นหน้าที่ของนักล่ารับจ้างผู้รับผิดชอบนอกบาร์ต่อไป เค จี บี ใหญ่รสนิยมเพลย์บอยเดินประคองสาวสวยหุ่นบาดใจกลับไปขึ้นรถโดยอาการเหมือนไม่เคลือบแคลงสงสัยในความผิดปกติแม้แต่น้อยคนขับรถติดเครื่องรอไว้แล้วพอดีวานอฟมาถึงจึงแง้มกระจกด้านนั้นลงเล็กน้อย ท่านเลขาครับวิทยุจากสถานทูตให้ท่านกลับไปด่วนครับ ประโยคแรกด้วยภาษาลาวเพราะเชื่อว่าดีวานอฟรู้เรื่องมองเห็นหน้าคนขับแค่ครึ่งเดียวภายใต้กระจกติดฟิล์มมืดหนาดีวานอฟไม่พูดไม่ตอบแล้วก็ไม่ถามอะไรทั้งสิ้นเปิดประตูหลังดันให้สาวเข้าไปก่อนแล้วตัวเองจึงตามเข้าไป รถเคลื่อนตัวออกทันทีด้วยความเร็วปกติเราค่อยๆเร่งขึ้นเมื่อถนนช่วงนั้นว่างสี่แยกหน้าเลี้ยวขวาถูกต้องตามเส้นทางสี่แยกต่อมาเลี้ยวขวาอีกครั้งต่อไปนี้น่าจะตรงดิ่งแล้วผ่านสัญญาณไฟจราจรอีกสามครั้งจะถึงที่ตั้งสถานทูต คนขับปลอมแอบชำเลืองหลังในกระจกอยู่บ่อยๆเพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าผู้คุ้มครองชีวิตมันกำลังตามมาซึ่งก็ไม่น่าจะต้องกังวลเพราะอย่างน้อยมอเตอร์ไซค์ในระยะ เจ็ดถึงแปด เสาไฟฟ้านั้นก็กำลังตามมาเรื่อยๆและกำลังติดสัญญาณไฟที่สี่แยกหน้าอีกหนึ่งคันนอกจากนั้นยังมีรถเก๋งจอดเปิดฝากระโปรงแอบข้างเส้นทางอีกสี่แยกละหนึ่งคันพร้อมมือสังหารที่อยู่ในนั้นเพียบที่คนขับกำลังก้มๆเงยๆกับเครื่องยนต์ในฝากระโปรงแอบอำพรางว่ารถเสียกระทั่งเชฟโรเลตผ่านไปแล้วจึงเตรียมเคลื่อนที่บ้าง ไม่มีใครเชื่อแล้วก็ไม่มีใครรู้มาก่อนด้วยว่าดีวานอฟสกี้ เค จี บี ใหญ่จะฉลาดล้ำลึกเกินกว่าจะคาดคิดดีวานอฟสั่งคนขับเลี้ยวซ้ายสี่แยกหน้าแทนการตรงไปคนขับเผยพิรุธชนได้แอบชำเลืองสายตาในกระจกหลังอีกครั้งเราค่อยๆเลี้ยวรถตามสั่งอาการเลี้ยวรถผิดปกติจากที่เคยเลี้ยวแรงๆเลี้ยวแล้วยังเร่งเครื่องช้าเสียอีก จอดขวามือก่อนสิใต้ต้นไม้นั่นแหละคนขับปลอมงงทันทีท่าทางเลิ่กลั่กจนเห็นได้ชัดเบรกรถแรงไปหน่อยจนคนนั่งหลังมีอาการจุดที่สั่งให้จอดนั้นเปลี่ยวไม่มีคนผ่านเป็นเงามืดแผ่กว้างไม่มีบ้านคนนอกจากศาลร้างแต่อย่างไรก็ต้องหยุดรถตามสั่งไปก่อนจะดีจะร้ายค่อยแก้ไขกันทีหลัง โอ้ย ปืนพกแบบ เค จุดห้าเก้า Made in ยู เอส เอส อาร์ กระบอกจิ๋วกดเข้ากึ่งกลางท้ายทอยคนขับเสียงกระสุนขนาด เก้า มอมอ ดังออกมานอกกระจกไม่ถึงครึ่งของความดังทั้งหมดรถจอดสนิทพอดีเครื่องยนต์ดับเพราะติดเกียร์ดิวานอฟเอื้อมมือข้ามพนักพิงเบาะคนขับดึงคอเสื้อร่างไร้วิญญาณให้เลื่อนไปทางซ้ายแล้วเหวี่ยงตัวเองข้ามเบาะลงไปนั่งแทน ร่างกายจะใหญ่โตไปนิดการเหวี่ยงตัวข้ามพนักพิงจึงออกจะทุลักทุเลแต่หญิงสาวที่มาด้วยช่วยอีกแรงเรื่องก็เลยง่ายขึ้น อาการกระทำอย่างนั้นทำให้รถทั้งคันไหวยวบยาบจนเห็นได้ชัดจากภายนอกดีวานอฟฉลาดพอไม่ปรากฏตัวออกมานอกรถให้คนสงสัยว่าเขาไปนั่งแทนตำแหน่งคนขับทั้งๆที่มีคนขับอยู่ในนั้นแล้วและคนขับคนนั้นไปไหน มอเตอร์ไซค์คันแรกวิ่งตรงไปคันที่สองมาเมื่อไหร่ไม่รู้เลี้ยวตามแล้วแซงหน้ากลบเกลื่อนการสะกดรอยไปดีวานอฟมองดูด้วยความใจเย็นเช่นเดียวกับหญิงสาวที่พยายามจ้องมองเพื่อให้เห็นหน้าสิงมอเตอร์ไซค์ให้ได้ ดีวานอฟใช้เท้ายันแรงๆกระทั่งร่างคนขับปลอมลงไปกองอยู่กับพื้นวางเท้าไม่สนใจกลิ่นคาวเลือดยำทะลักออกมาจากท้ายทอยไม่สนใจว่าเบาะนั่งเบาะพิงจะมีเลือดติดจนเปรอะเปื้อนเสื้อผ้าอีกด้วยมองมอเตอร์ไซค์คันนั้นแล้วออกรถตามไปทันที เครื่องยนต์ขนาดแปดสูบสปีดเต็มกำลังเต็มที่จนเสียงยางบี้ถนนดังสนั่นหวั่นไหวจนคิดว่าเจ้าในศาลคงต้องตื่นจากอาการหลับไหลแน่ที่หมายของดีวานอฟคือมอเตอร์ไซค์คันนั้นอีกหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้าจะถึงท้ายรถมอเตอร์ไซค์ดีวานอฟจัดการเร่งความเร็วขึ้นอีกเลี้ยวพวงมาลัยจัดหน้ารถให้ตรง ไอ้วิทย์เข้าป่าเร็ว อีกครึ่งเดียวของช่วงเสาไฟฟ้ากับความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่เชฟโรเลตจะถึงท้ายมอเตอร์ไซค์ไอ้ผลคนซ้อนหลังตะโกนลั่นสั่งเพื่อนคนขับให้ตัดสินใจพุ่งเข้าซุ้มไม้ขนาดใหญ่ข้างทางทันที เสียงเชฟโรเลตพลาดเป้าจนเสียหลักดีวานอฟประคองพวงมาลัยลดความเร็วเล็กน้อยดึงซ้ายดึงขวาแก้อาการโยกโคลงของรถข้างถนนที่ไม่มีฟุตบาทเชฟโรเลตปลอดภัยเร่งความเร็วจากไปจนได้แต่มอเตอร์ไซค์เนื้อหุ้มเหล็กกลับพุ่งตรงดิ่งเข้าหาซุ้มไม้ซึ่งยังไม่รู้เป็นพืชพันธุ์ตระกูลไหนของโลกไม่มีหนามแต่กิ่งก้านสาขาถี่ยิบจนแม้แต่นกก็คงบินไต่เข้าไปไม่ได้สองนักล่ากระเด็นหวือพุ่งเข้าปะทะกิ่งหนาทึบหลังจากมอเตอร์ไซค์หยุดสักดาไปแล้วเสียงเครื่องยนต์แบบสองจังหวะแผดลั่นจนสะท้านแก้วหู คนขับยังไม่มีโอกาสจะพลิกตัวขึ้นมาแก้ไขได้ วิทย์ วิทย์ไอ้วิทย์โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ย สองคนเรียกชื่อกันแล้วขานรับกันสยายยิ้มออกมาได้เพราะเสียงนั้นสามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าลมหายใจยังมีอยู่ ออกไงวะมืดชิบหายสัตว์เอ้ยแม่งเล่นโหดชิบหายเลยว่ะ ไอ้ผลบ่นออกมาอย่างหน้าไม่อายที่ตัวเองทำเขากลับไม่พูดพอโดนเขาบางหาว่าเขาโหด เฮ้ยเป็นไงพวกพวกกลางปีแรลลี่หรือแข่งอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยไอ้ส้นตีนไอ้เปียกไอ้เหี้ยสึกแหกปากอยู่ได้เจ็บนะเว้ย เอ้าบนถนนมีไม่ขับเสือกขึ้นไปวิ่งในซุ้มไม้แล้วยังจะมาบ่น ไอ้เปียกไอ้นิดขับรถตามมาเมื่อรู้ว่าเป้าหมายเปลี่ยนทิศทางกระทั่งมาพบกับเหตุการณ์นี้เข้าไม่นานนักนักล่ารับจ้างสองคนผู้พิสมัยกีฬาวิบากก็หลุดออกมาจากซุ้มไม้ได้ทิ้งมอเตอร์ไซค์คันโปรดไว้อย่างนั้นหากจะซ่อมก็ให้ช่างมันมาเอาเองพรุ่งนี้ หลังการออกจากบาร์ของดีวานอฟไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหตุการณ์ต่างๆก็ถูกค้นพบเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำงานหนักเช่นเดียวกับเจ้าของบาร์ต้องปิดกิจการชั่วคราวนักท่องราตรีบางคนไปแลดต่อแต่หัวหน้าทีมนักล่ารับจ้างควงสาวกับบก.เพราะต้องติดตามสถานการณ์และหลังจากได้รับรายงานเรื่องราวทั้งหมดแล้วจ่าดาวเหนือถึงกับเครียด ที่รัก คุณช่วยส่งข่าวไปถึง เอส เอ็ม สามหนึ่งสอง ด้วยว่าหลังจากรถดีวานอฟกลับเข้าไปแล้วถ้ามีรถคันอื่นวิ่งออกจากสถานทูตให้ช่วยส่งข่าวด่วนด้วย โอเคหยุดเปียกอีกครั้งว่าตอนนี้ดีวานอฟมันสังหารไอ้เฟืองไปแล้วเดี๋ยวมันต้องเอาศพใส่รถคันอื่นไปทิ้งแน่ประกบมันแล้วหาทางดับศูนย์แม่งซะชาตินบไปด้วยเอามอเตอร์ไซค์ไปเล็กเชษเอารถยนต์ไปพรเช็คข่าวเร็วๆเมื่อเคี่ยวเล็บดีวานอฟยังไม่หมดมันก็ต้องตามล้างตามผลาญกันต่อไปงานนี้ต้องเล่นกันคืนนี้เลยมันจึงจะมัน